สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับกับของราคา 1 บาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง กับวันนี้นะจ๊ะกับ ผ้าเช็ดโต๊ะนะครับ ราคา 1 บาทจ้า โอเคนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับกับตัวนี้นะครับ แต่นะครับอ่ะดูแนวนี้นะครับที่เป็นความหนานะจ๊ะมันก็สมกับราคา 1 บาทแหละ ถ้าเกิดเราซื้อนะครับ แบบอะไรที่มันดีๆนะครับของห้างนะครับประมาณ 20-30 บาทใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ เวลาเช็ดน่ะมันจะมีการซึมซับได้ดีกว่านี้นะครับ แต่เนี่ยมัน 1 บาทไง มันก็แบบว่าเช็ดได้ไหม ถ้าเกิดเช็ดนะครับ แบบอะไร น้ำหยดเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบหกเล็กๆน้อยๆแล้วเช็ดเนี่ยไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรน้ำนะครับ ที่มันมีอันใหญ่อ่ะ มันก็จะแบบว่าอะไรครับซึมซับได้ไม่ค่อยดีครับ ของก็ตามราคานะครับ ของก็ตามราคานะครับ ก็ของ1 บาทก็จะ ซึมซับสู้ของ 20-30 บาทไม่ได้หรอกหรือ 50 บาทแบบดีๆนะครับ มันสู้ไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องเข้าใจนะครับของตามราคาเนื้อผ้ามันก็ตามราคาจะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ ก็ลองไปคุยกับร้านเองนะครับว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะ อันนี้พี่อันซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับลดเหลือ1 บาทนะครับ ก็เลยได้มานะครับ โอเคครับ ใครต้องการเอาไปเช็ดโต๊ะแบบ ไม่เลอะเยอะๆอ่ะโอเค ใช้ได้นะไม่เลอะน้ำเยอะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรทำแล้วอาหารแบบ โต๊ะข้าวอ่ะเลอะเยอะๆนะครับ ไปซื้อของแพงๆนะครับ มันจะอะไรครับใช้ประโยชน์ได้จริงมากกว่านะครับ อันนี้ก็แบบว่าง่ายๆไงยิ่งคุณอยู่คนเดียวนะครับ หรือว่าอะไรครับ อยู่กัน2 คนเนี่ยไม่เลอะ ไม่เยอะไม่มีอะไรรกนะครับ หรือว่าหกเยอะๆเนี่ยก็อันเนี้ยก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดหกเยอะๆอะไรเยอะเนี่ยไอ้นี่ก็ยังไม่แนะนำนะครับ มันก็ตามราคานะครับ เพราะว่าผ้ามันก็ซับแบบอะไร ได้ตามมาตรฐานของราคามันนะครับ โอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงแกสนับสนุนพี่อันนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า